สวัสดีครับเราก็อยู่กับเซิร์ฟโรบอตี้ทาวนะครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับไหนเลยตอบโจทย์ได้ดีเลยครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นเซิร์ฟ mod นะครับเปิดมา แล้วก็คนค่อนข้างเล่นเยอะกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมมีของแจกอะไรบ้างสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมก็เดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจุดเกิดของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเด็กใหม่จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็เข้ามาเมนูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหน่ารักแป๊บแป๊วมุ้งมิ้งเหลือเกินนะครับผมนี่ นะครับเข้ามากระเป๋าก็จะได้พิซซ่าน้ำเปล่าแล้วก็จะได้มือถือแล้วก็ได้เครื่องซ่อมด้วยนะครับผมนี่และกระเป๋าหมีด้วยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์มือถือเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างนะครับ โทรศัพท์มือถือค่อนข้างสวยเลยอาจจะเป็นเหมือน iPhone นะแล้วก็จะเป็นทีมเปเปอร์สีจะเป็นสีชมพูนั่นเอง นะครับก็ใช้งานได้นะครับทุกคนก็มาดูตรงนี้นะครับกดตรงนี้เข้าไปก็จะมี หัวทวิตให้ธนาคารนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าบ้างนะครับก็จะเป็นหมีขาวนี่ โคตรเฟี้ยวเลยเป็นแฟชั่นนะกระเป๋าแฟชั่นทุกคนให้เด็กใหม่ทุกคนเลยนะที่เข้ามาใหม่นะครับ น่ารักน่ารักมุ้งมิ้งเหลือเกิน โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำบัตรประชาชนแล้วก็ทำใบขับขี่นะครับอย่าลืมทำใบขับขี่กันด้วยนะครับผม ก็ใครที่ทำแล้วก็จะสามารถที่จะขับรถรุ่นไหนก็ได้นะครับผมนี่ก็ สามารถทำใบขับขี่ได้นะครับตามที่วงแดงที่เขาไปเลยนะครับแล้วก็ขับไปเนี่ย ตามที่เขากำหนดไว้ละกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเบิกรถเด็กใหม่กันนะครับ นี่ก็ให้รถเด็กใหม่มาด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพใส่ในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับงานอาชีพแรกของเราก็จะเป็นงานอาชีพเก็บปลาหมึกนะ มีปลาหมึกกลางแขนด้วยน่ารักเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวดูอาชีพต่อไปกันเลยงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บหัวหอมนั่นเองนี่ก็เก็บไปเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับได้เงินดีนะ เดี๋ยวดูอาชีพต่อไปอาชีพต่อไปก็จะเป็นอาชีพเก็บทุเรียนนะก็จะเป็นรูปทุเรียนประมาณนี้เลยนะครับ คนค่อนข้างเล่นเยอะ ก็เลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลเบลนะครับเอาไว้ครับกุญแจครับของนะครับผมก็ สามารถคาบของได้นะครับผมนี่นะครับจะมีพวกอาวุธต่างๆนะครับใครอยากจะคราฟก็มาดูได้นะครับผมในที่เลเวลนี้เลย นี่ สามารถอัปเกรดอาวุธได้ด้วยนะครับผมสามารถอัปเกรดของได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็มาดูได้นะครับที่เลเวลนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับเขาก็จะมีที่คราฟ เกาะ ยาฮิวนะครับแล้วก็ครับ เป็นห่อปั๊มยานะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ นะครับอยู่ที่เลเวลนะครับผม ก็มาดูได้ที่เลเวลนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านรถกันบ้าง นี่นะครับก็จะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ รถเก๋งนะครับผมใครอยากจะได้ก็มาซื้อได้นะครับผมใช้เงินเขียวซื้อนั่นเองนะครับ สำหรับร้านรถสามารถเลือกดูได้เลย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู skin กันบ้างนะครับ skin นี้ก็สามารถที่เลือกเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ เราเป็นผู้ชายนะครับเริ่ม skin ผู้ชายไปเลยนี่ ขาสั้นนะครับผมค่อนข้างเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะดูหน่วยงานได้นะครับผมนี่จะขึ้นบอกนะครับหมอตำรวจช่างนะครับออนกี่คนนะครับ แล้วเรามาดูตู้ ATM กันบ้างนี่ตู้ ATM นี่ค่อนข้างน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับมีการฝากเงินทอนเงินโอนเงินนะครับ น่ารักเหมือน FiveM เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ตู้ ATM ทำได้ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น จุด ที่เอาไว้ แบบเอาไว้ซ้อมอาวุธนะครับผมเอาไว้เล่นนะครับผม เนี่ยนะครับเหมือนจุด training อะไรประมาณนี้นะครับเอาไว้แบบซ้อมอาวุธเล่นกันนะครับผม ต่อยกันตีกันนะครับตรงนี้นะครับผมนี่เลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งๆให้ช่อง BMK กันด้วยนะครับจะได้ทำคลิปแจกๆให้น้องแบบนี้ต่อไปกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่องเก่าบินไปแล้วช่องนี้ช่องใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม ให้กันด้วยนะครับสำหรับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทรงเจ้าพ่อ
Getting live. Getting live.